สวัสดีค่ะ หวานที่ปรึกษาการขาย MG Best Auto Sales สาขาบางนาค่ะ เดี๋ยววันนี้หวานจะมาแนะนำสาธิตวิธีการติดตั้งคาร์ซีทในรถยนต์ MG HS PHEV คันนี้ค่ะ รถยนต์ MG HS PHEV คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบนะคะ เป็นรถยนต์ Plug-in Hybrid ค่ะ มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าประหยัดน้ำมันมากเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าคันนี้เนี่ยติดตั้งคาร์ซีทยังไงนะคะ โดยส่วนใหญ่ทั่วไปเนี่ยเราจะแนะนำให้ติดตั้งคาร์ซีทที่ที่นั่งแถวหลังนะคะ โดยรถยนต์ MG HS PHEV ของเราเนี่ยมีระบบติดตั้งคาร์ซีทแบบ ISOFIX ด้วยค่ะ สังเกตยังไงว่ามี ISOFIX หรือเปล่า นี่เลยค่ะ ที่เบาะนะคะจะมีสัญลักษณ์เลยรูปคาร์ซีทนะคะอยู่ตรงนี้ โดยเราสามารถติดตั้งคาร์ซีทได้ทั้งสองฝั่งนะคะ ตัว ระบบ ISOFIX อะค่ะ ก็คือเขาจะเป็นเหล็กตัว U นะคะ ซ่อนอยู่ใต้เบาะ ก็อาจจะมองไม่เห็นเนาะ แต่ถ้าสอดมือเข้าไปตรงตำแหน่งสัญลักษณ์เนี้ยค่ะ ก็คือจะเจอกับเหล็กตัว U ที่อยู่ด้านใต้นะคะ เหล็กตัวนี้ก็คือจะยึดกับรถเลย ยึดกับตัวคาร์ซีททำให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ระบบ ISOFIX ก็คือระบบติดตั้งคาร์ซีทที่ได้รับมาตรฐานสากลนะคะ ก็ของรถยนต์ MG HS PHEV คันนี้เราก็มีระบบ ติดตั้ง ISOFIX มาให้เราด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า วิธีการติดตั้งเป็นยังไงค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือคาร์ซีทที่เราจะติดตั้งวันนี้นะคะ ที่มีระบบ ISOFIX ด้วยสังเกตยังไงว่ามีระบบ ISOFIX ไหมก็คือจะมีก้านตัวนี้ค่ะ ที่ใช้สำหรับล็อกกับตัวยึด ISOFIX นะคะ ตัวยึดตัวนี้เนี่ยจะมีหลายแบบนะคะ จะมีทั้งเป็นก้านแบบนี้ แล้วก็จะมีทั้งเป็นเชือกเป็นสายเป็นขอเกี่ยวนะคะ เดี๋ยววันนี้จะสาธิตให้ดูนะคะ ติดตั้งยังไง ก็พอเรามีแบบนี้มาแล้วนะคะ เราก็สอดเข้าไปเลย สอดเข้าไปให้ตรงกับก้าน ISOFIX นะคะ จะได้ยินเสียงกรึก เนี่ยค่ะ พอเราเสียบก้านตัวยึด ISOFIX เข้าไปนะคะ ก็จะสังเกตเห็นเป็นสัญลักษณ์สีเขียวแบบนี้นะคะ คือยึดติดแน่นแล้วนะคะ ให้ขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้ คาร์ซีทก็จะไม่เลื่อนหลุดนะคะ แล้วก็จะยึดตรงนี้อีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็คือยึดกับพื้น โดยที่เราจะ ปึ๊บ ตรงนี้จะขึ้นเป็นสีเขียว ก็คือล็อกแล้วนะคะ ตัวนี้คาร์ซีทก็จะไม่เลื่อนหลุดไปไหนนะคะ แบบคาร์ซีทที่ติดวันนี้ก็คือจะเป็นสำหรับแรกเกิดถึง 4 ขวบนะคะ ถ้าน้องเนี่ย ตั้งแต่แรกเกิดถึง 9 เดือนก็คือจะต้องนั่งหันหน้าเข้าเบาะนะคะ แต่ว่าถ้าน้องโตแล้ว ก็สามารถ หมุนกลับมาฝั่งนี้ได้ นั่งหันหน้าไปทางด้านหน้านะคะ ก็สะดวกมากเลย แล้วก็ ปลอดภัยด้วยนะคะ ค่ะ ก็นี่นะคะ เราติดตั้งคาร์ซีทเรียบร้อยแล้ว แข็งแรงมั่นคงนะคะ ตัวระบบ ISOFIX เนี่ยก็คือมีมาพร้อมกับรถเลยนะคะ ไม่ต้องติดตั้งเพิ่ม ก็ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าจะแนะนำเพิ่มนิดนึงนะคะ ถ้าในกรณีที่มีความจำเป็นจะต้องติดตั้งคาร์ซีทที่ด้านหน้า ผู้โดยสารด้านหน้านะคะ คือถ้าจะติดตั้งที่ผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ย ตรงนี้จะเห็นว่าไม่ได้มีสัญลักษณ์ ISOFIX นะคะ ถ้ามีความจำเป็นต้องติดตั้งด้านหน้าเนี่ย ก็คือจะต้องใช้สาย belt รัดค่ะ ก็คือจะเอาตัว belt เนี่ยค่ะ สอดเข้าไปในตัวคาร์ซีทแล้วก็รัด แบบนี้นะคะ คือในกรณีไหน ในกรณีที่บางทีเด็กเล็กมากๆ แล้วก็เดินทางกันแค่2คน บางทีน้องเนี่ยจำเป็นจะต้องนั่งด้านหน้า เพราะว่าเราจะได้เห็นน้องตลอดนะคะ แต่ว่า ก็ไม่แนะนำนะคะ ถ้ามีความจำเป็นจริงๆเนี่ย ตัวระบบรถ MG HS PHEV ของเราค่ะ จะมีระบบที่สามารถปิด Airbag ได้ค่ะ ปิดยังไงมาดูกันค่ะ ก็คือตรงนี้เลยจะมีสัญลักษณ์ที่จะบ่งบอกนะคะ ว่าเราสามารถปิด Airbag ได้ โดยการเราจะใช้กุญแจที่อยู่ในกุญแจรีโมทนะคะ กดตรงนี้นะคะ ออกมา จะมีกุญแจอยู่ในนี้ค่ะ เป็นดอกแบบนี้นะคะ ไขเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ง่ายๆ หมุนมาที่หมุนให้ตัวลูกศรนะคะ อยู่ตรง off นะคะ แล้วเราก็จะมาสังเกตว่าตอนนี้ Airbag ปิดหรือยังตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ Airbag ไม่ทำงานแล้วนะคะ ถ้าเราเปิดนะคะ ก็ใช้วิธีเดิม หมุนเปิดปุ๊บ มาดูตรงนี้ค่ะ จะขึ้นว่า on นี่ on แล้วก็บางทีนะคะ การปิด Airbag เนี่ยก็คือจะปลอดภัยมากกว่านะคะ เพราะว่า เวลาที่ Airbag ทำงานนะคะ แล้วถ้าน้องนั่งอยู่ในคาร์ซีทที่อยู่ด้านหน้านะคะ อาจจะเกิดอันตรายกับน้องมากกว่านะคะ หรือในกรณีที่มีเด็กเล็กสูงไม่ถึง 140 เซนนะคะ ต้องมานั่งด้านหน้า น้องก็ทั้งสรีระแล้วก็อายุนะคะ ก็คือจะไม่สามารถรับแรงกระแทกเวลาที่ Airbag ทำงานได้ค่ะ ระบบนี้ก็ดีมากๆเลยที่สามารถปิดได้นะคะค่ะ นอกจากระบบ ISOFIX ที่สร้างความมั่นใจให้แม่ๆนะคะ ว่าลูกปลอดภัยแน่นอน เรายังมีระบบ ล็อกเด็กนะคะ ตรงนี้เราแค่กดตรงนี้ค่ะ ปึ๊บ ลูกก็จะไม่สามารถเปิดประตูออกมาเองได้นะคะ ปึ๊บ อันนี้ก็คือจะล็อกจากภายในนะคะ สามารถเปิดออกจากภายนอกได้ ค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปแนะนำการติดตั้งคาร์ซีทนะคะ ถ้าลูกค้าสงสัยหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับข้อมูลรถหรือว่าจะเป็นโปรโมชั่นนะตอนนี้นะคะ ลูกค้าสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามข้อมูลได้ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ที่ด้านล่างนี้นะคะ ขอขอบคุณลูกค้าที่ชมคลิปมาจนถึงตอนนี้นะคะ หากชอบนะคะ ก็สามารถกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจได้นะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ